ศิลปินของหมอลำใจเกินร้อยค่ะมื้อนี้เพิ่นมาซ้อมเต้นเพราะว่ามื้ออื่นมันสิถ่าย เอ็ม วี เด้สองซิงเกิลค่ะม่วนๆยาวๆหนาหาแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะซึ่ง คุณครูของเรานะคะคุณครูของเราวันนี้ก็คือ ทีมงานนะคะเปริก้าแดนซ์ซึ่งพี่เป้เนี่ยพี่เป้พี่ป้อก็คือทำชุดร้องเพลงให้แอนแล้วก็มีทีมแดนเซอร์ซึ่งเราเองก็ใช้ใช้ทีมแดนเซอร์ของเขาแล้วพี่เขาก็มาเป็นครูสอนให้น้องๆด้วยนะคะ มาดูกันเลย เริ่มมาตั้งแต่จากโมงนี่
ทั้งวันเลยวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห
โอ้หน้าดำคร่ำเครียดกันเลย อ๋อหนู หน้าดำคร่ำเครียด เป็นยังไงบ้างครูสอนเป็นยังไงบ้างคะ โอ้อย่างเดียวอย่างเดียวเลย
โอ้โห สวัสดีพี่เป้ครับนี่เป็นครูครับนะเป็นไงบ้างครับพี่เป้เด็กๆดื้อไหมครับ
ไม่ดื้อครับพี่บอย
ได้ไหม
ได้ได้ครับได้
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่เพลงแรกครับพี่บอย
ใครแบบสี่คนนี้ใครเด็ดสุดครับ
เด็ดมาเลย
เด็ดหมดเลย เป็นไงบ้างสวัสดีครับ
กำลังเครียดเลย
เป็นจังไหนแน่เด็กหน่อย ปามี่ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับน้องปามี่ใจเกินร้อยนะครับยาหยี คณิงแล้วก็น้องแนน
กับพอสอนะ
เดี๋ยวจริงๆ
อยากให้รู้ว่า ว่าในหัวใจอายยังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกันคือเจ้าเท่านั้นอายังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาเพียงคู่หยอกเย้าตัวเรานั้นแค่เป็นบาปเคยบอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญา
ปามี่ยาหยีคณิงแนน ปามี่ยาหยีคณิงแนนเออเอา พร้อมกันลองลองลองดูหน่อย เรียกชื่อตัวเองแล้วก็ให้มันต่อกันสามสี่
ปามี่ยาหยี
แน่
เอาไหมครับอีกหนึ่งรอบ เอาเอามา
ปามี่ยาหยี
แน่
เอาแบบแห้งๆคือมีดแกนไหมเสียงดังฟังชัดหน่อย ต้องมีท่า act ไหมครับครูต้องมี action ไหมครับ เอาไหมครับสามสี่
ปามี่ยาหยี
คณิง
แน่เราเขาบัว แน่เราต้องแอคทีฟเราเขาบัว หนูขอพูดความในใจได้ไหม
เอออันอันนี้เข้าใจอยู่แต่แต่จงเชื่อว่าคือมัน balance แล้ว
หนูจะบอกว่าทำไมเอาผู้เฒ่ามาเต้นกับเด็กน้อย หนูเต้นไปตั้งแต่กระดูกหนูรันตกนึงเนาะ พอดีความจำรู้ว่าดีทั้งสองเราเขาไปแล้วไล่เขา
ลองลองลองขอดูสัก step หน่อย ขอดูสัก step หน่อย ขอเบิ้งหน่อยครับ ยังไง
เอาแต่แรกค่ะ
เอาเอาแรกๆเลยครับ ลองดู
เดินหน้าหน่อยสิ
โอ้โห สาวสาวท็อปไลน์
โอ้อรดีแดงตัวนี้
ห้าหกเจ็ดไป
ไอ้แนนมันเคยเต้นเนาะ โอเค
ได้ท่อนแรก ได้สตรีแรก
ลองดูไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ลองดู
อยาก แค่ความดนตรีความดันก็คือไม่ได้ อยากให้กันแบบ ของไข่ต้องจับจูดนะวิธีแรกไข่แบบ ว่าต้องซ้อมว่าต้องซ้อม ก่อนก่อนก่อนที่จะซ้อมกันต่อนะคะ ฝากผลงานซิงเกิลใหม่ของศิลปินนะคะหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ร่วมกับ Topline Music ด้วยนะคะ ผลงานเพลงอะไรบ้างนะคะ
แก๊งสี่คน
แก๊งสี่คนแล้วก็อีกเพลงหนึง
อีหลาขาเด้า
โอ้ยฝากเดาฝากทั้งสองผลงานเพลงไว้ในใจพี่น้องฝากติดตามเป็นกำลังใจมืออื่นนะคะทีมงานท้องสีไทย เอ็ม วี แล้วก็จะคงจะมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะให้ให้ให้ได้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
อ่า